สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการสมัครจากลิงก์ผู้แนะนำนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยว่าขั้นตอนการสมัครใช้แอปพลิเคชัน fingo นั้นทำอย่างไรนะครับ เริ่มจากเรารับลิงก์จากผู้แนะนำนะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับเนี่ยลิงก์แบบนี้มานะครับ เราก็กดลิงก์นี้เข้าไปครับ จากนั้นนะครับก็จะเห็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็เข้ามากดปุ่มคำว่า เข้าร่วมตอนนี้นะครับ กดเข้าไป รอแป๊บหนึ่งนะครับ ระบบมันก็จะเด้งไปที่หน้านี้ครับ อัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเราจะสมัครโดยเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ กรอกแก้ตรงนี้กดตรงนี้แล้วก็ใส่เลข 66 ธงชาติไทย ใส่เบอร์โทรศัพท์ นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มนี้ครับ ระบบจะส่ง SMS ไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราเติมตรงนี้ แล้วเอา SMS ตรงนั้นมาใส่ตรงนี้เป็นเลข 6 ตัวนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กด confirm ครับ แค่นี้ก็เสร็จครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่สมัครด้วยเบอร์โทรศัพท์ เราจะใช้ Line หรือใช้ Face ใช้อีเมล ให้เรากดปุ่ม skip ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็กด next ล่างนี่ครับ เลือกประเทศไทยครับ go to home page ครับ กด confirm ครับ จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการดาวน์โหลดแอป โดยการกดปุ่มนี้ครับ ถ้ากดปุ่มนี้แล้วมีปัญหานะครับ ก็ ให้ท่านไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store ได้นะครับ พอกดตรงนี้ปุ่มนี้แล้วนะครับ มันก็จะเข้าไปสู่ขั้นตอนการดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเราก็เข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งโดยการกด ปุ่มนี้ครับ พอกดปุ่มนี้เข้าไปนะครับ เราก็เข้าระบบโดยการกดที่ Facebook หรือที่ Line หรือที่ Gmail ตามต้องการได้เลยนะครับ สมมติว่าผมกดที่ Facebook เข้าไปนะครับ ระบบมันก็จะเข้าไปที่หน้านี้ แล้วเราก็กด skip ครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้าสู่ บัญชีของเราที่เป็น Facebook ที่เปิดไว้เลยทันทีนะครับ โอเคนะครับ นี่คือการสมัครรูปแบบใหม่ที่มีการอัปเดตขึ้นมาจาก fingo นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ